สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็กลับมาพบกับผม Boy Kornrawich นะครับ กับช่อง Boy Kornrawich นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวน้ำหอมนะครับ ซึ่ง เป็นน้ำหอมที่ได้มาจากร้าน MINISO นะครับ ซึ่ง ก็เป็นกลิ่นที่ผมได้ทดลองกลิ่นมาแล้วนะครับ ซึ่ง กลิ่นนั้นมีความหอมนะครับ ผมเลือกมาอยู่ 2 ตัวด้วยกันก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Fragrance Series Body Mist นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัว Meeting You Perfume นะครับ ตัว 10 ml ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์น้ำหอมฉีดตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหอมขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ จะเป็นกลิ่นของผมเลือกที่เลือกมาจะเป็นกลิ่นแอปเปิลนะครับ จะมีกลิ่นความหอมเนี่ย ฉีดเข้าไปในตัวยังรู้สึกว่าหอมมาเลยหอมแบบ หอมหวานๆนะครับหอมแบบ หอมหวานๆหอมแบบเหมือนกลิ่น น้ำหอมบน ก็มันเป็นน้ำหอมของ MINISO นะครับ ตัวนี้ราคา 69 บาทนะครับ จะมีให้เลือกอยู่หลายกลิ่นด้วยกันนะครับที่ผมแต่ว่าผมเลือกเป็นกลิ่นแอปเปิลมา ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ Meeting You Perfume นะครับ ตัวนี้ขนาด ตัว Body Mist นะครับขนาด 90 ml นะครับ 90 ml ดีไซน์แบบขวดใหญ่เลยขวด 90 ml ราคา 69 บาท กลิ่นหอมมาก ส่วนตัวนี้ Meeting You ขนาด 10 ml 10 ml ขวดเล็กกระทัดรัดนะครับ ประเทศที่ผลิตก็ผลิตจากประเทศจีนนะครับ ผลิตจากประเทศจีน เดี๋ยวเราจะมาดู ขวดข้างในของ น้ำหอมตัวนี้นะครับแต่เท่าที่เห็นมาจะเป็นขวดเล็กๆครับน่ารักครับ ราคา 99 บาท กลิ่นก็หอมเช่นเดียวกันครับ ผมชอบ ที่เลือกมาก็เป็นกลิ่นที่ผมชอบนะครับตอนนี้คือได้ทดลองกลิ่นมาก่อนแล้วนะครับก็เลยซื้อมานะครับ จากช็อปของ MINISO เดี๋ยวเราจะดู MINISO วันนี้ก็ได้น้ำหอมมา 2 ตัวมาเพิ่ม 2 ตัวนะครับ ได้มาจากร้าน MINISO นั่นเอง มีอยู่ในห้าง ซื้อมาจากห้างเซ็นทรัลนะครับ หอมมากๆเลยครับ Missing You นี่เลย ขวดเล็กๆ น่ารักครับ ขนาด 10 ml เป็นน้ำหอม เทียบกลิ่นน้ำหอมต่างประเทศเลยนะครับ ก็เป็นน้ำหอมต่างประเทศแหละ เพราะว่าผลิตจากประเทศจีน แต่ว่ากลิ่นแบบหอมมากเลยอะ นี่นะครับ ได้มาเพิ่ม 2 ตัวครับ Fragrance Body Mist ตัวนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็น Meeting You Perfume นะครับ ถ้าใครลองไปเทสกลิ่นอยู่ที่ช็อปของ MINISO ได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆชอบก็ซื้อมาใช้ได้ครับ ของแบรนด์ของ MINISO ผลิตจากประเทศจีนนะครับ นำเข้าจากประเทศจีน โอเคครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำน้ำหอมนะครับ 2 กลิ่นด้วยกัน ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ